มาดูทางด้านกรมราชทัณฑ์กันบ้างครับที่ได้มีการเผยเรื่องของอาการผู้ต้องขังทางการเมืองที่ติดโควิด สิบเก้า นะครับที่ไปรักษาตัวอยู่ที่ทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์ก็บอกว่าทุกคนเนี่ยอาการดีขึ้นแล้วครับ นายธวัชชัยชัยวัฒน์รองอธิบดีกรมราชทัณฑ์และโฆษกกรมราชทัณฑ์นะครับก็เปิดเผยว่าความคืบหน้าเรื่องของการควบคุมดูแลตัวผู้ต้องขังที่เป็นกลุ่มผู้ชุมนุมที่ออกมาเรียกร้องทางการเมืองที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะที่ถูกส่งตัวมาเพื่อเข้ารับการรักษาที่ทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์จำนวนห้ารายเนี่ยซึ่งประกอบไปด้วยนายพริชชิวรักษ์หรือว่าเพนกวินนายพรหมสอนวีระธรรมจารีหรือว่าฟ้านะครับนายพานุพงษ์จาดนอกหรือว่านายไม้นี่แหละแล้วก็นายชาติชายแกดำและก็นายจตุพัฒน์บุญบุญพัทรรักษา ในวันนี้แพทย์ประจำทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์ก็บอกว่าได้เข้าไปตรวจร่างกายก็พบว่านายพริชเนี่ยรู้สึกตัวดีถามตอบรู้เรื่องนะช่วยเหลือตัวเองได้ไม่มีอาการเหนื่อยหอบนะอ่อนเพลียเล็กน้อยไม่ไอไม่มีน้ำมูกนอนหลับพักผ่อนได้นายพรหมสอนเองก็รู้สึกตัวดียิ้มแย้มพูดคุยช่วยเหลือตัวเองได้นะครับไม่มีอาการเหนื่อยหอบเช่นเดียวกันนะอันนี้ไม่มีไข้ไม่มีอาการปวดศีรษะรับประทานอาหารได้ขับถ่ายปกติโอ้โหดูตลอดเลยนะ นอนหลับพักผ่อนได้ดีโดยจากการตรวจวัดสัญญาณชีพและค่าออกซิเจนของทั้งสองรายอันนี้ผลเป็นปกติและได้รับการรักษาโควิด สิบเก้า จนครบครบกำหนด สิบสี่ วันแล้วอยู่ในระหว่างการพักฟื้นเพื่อจำหน่ายกลับไปคุมขังยังเรือนจำตามเดิมนะครับส่วนทางด้านนายพานุพงศ์ก็บอกว่ารู้สึกตัวดีไม่มีอาการหอบเหนื่อยสามารถช่วยเหลือตัวเองได้นะสีหน้าดูสดใสยิ้มแย้มพูดคุยเป็นกันเองช่วยเหลือตัวเองได้ หายใจปกตินะไม่เจ็บไม่แน่นหน้าอกไม่มีหอบเหนื่อยนะครับไม่มีไข้ไม่เจ็บคอไม่ปวดศีรษะ รับประทานอาหารได้ขับถ่ายปกตินะนอนหลับพักผ่อนได้ก็สรุปก็หายแล้วนะในส่วนอาการปวดเข่าด้านซ้ายไม่มีอาการบวมแดงเข่าไม่มีผิดรูปสามารถเดินทำกิจวัตรประจำวันได้ตามปกติแพทย์ก็ได้ให้ยาแก้ปวดเข่าพร้อมกับแนะนำการปฏิบัติตัวโดยนายจตุพัฒน์เองก็รู้สึกตัวดีถามตอบรู้เรื่องนะครับไม่มีอาการหอบเหนื่อยไม่มีไข้นะแต่ว่ามีการอ่อนเพลียเล็กน้อยไม่ไอไม่มีน้ำมูกนะนอนหลับพักผ่อนได้ส่วนอาการผื่นขนาดเล็กตามร่างกายของนายจตุพัฒน์เนี่ยก็แจ้งว่าเคยเป็นอยู่ตั้งแต่ที่อยู่ทัณฑสถานบำบัดพิเศษกลางแล้วจากการรักษาก็พบว่ามีอาการดีขึ้นผื่นคันตามตัวก็ลดลงขณะที่ ด้านนายชาติชายเองก็บอกว่ารู้สึกตัวดีถามตอบรู้เรื่องนะช่วยเหลือตัวเองได้ไม่มีอาการเหนื่อยหอบเหนื่อยไม่มีไข้นอนหลับพักผ่อนได้ดีรับประทานอาหารได้ขับถ่ายปกติ ส่วนอาการที่พบว่ามีฝ้าที่ชายปอดจากการเอ็กซเรย์ปอดเมื่อวันที่สามกันยายนที่ผ่านมาก็ผลก็บอกว่าปกตินะแพทย์ก็ให้หายใจ room air นะครับก็ทำได้ไม่มีอาการหายใจแบบว่าแน่นเหนื่อยนะครับโดยจากการตรวจวัดสัญญาณชีพและก็ค่าออกซิเจนของทั้งสามรายก็บอกว่าผลเป็นปกตินายธวัชชัยก็ได้กล่าวเพิ่มเติมว่าในส่วนของกลุ่มผู้ชุมนุมที่ถูกควบคุมอยู่ที่ทัณฑสถานบำบัดพิเศษกลางจำนวนสองคนก็ได้แก่นายอานนท์นำพาและก็นายเวหา แสนชนะแสนชนชนะศึกนะซึ่งทั้งสองคนเนี่ยได้รับการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า เป็นครั้งที่สี่แล้วเมื่อวันที่สองกันยายนก็พบว่าผลเป็นลบไม่มีอาการเจ็บป่วยสุขภาพโดยรวมก็แข็งแรงดีทั้งนี้ในส่วนของนายอานนท์เนี่ยที่มีผลตรวจเป็นลบแต่ผู้ต้องขังร่วมห้องเดียวกันมีผลตรวจเป็นบวกนะจำนวนสิบเอ็ดคนภายหลังจากการขนย้ายผู้ติดเชื้อออกจากห้องกักโรคที่สิบเก้าอาคารสองเจ้าหน้าที่จึงได้ดำเนินการย้ายนายอานนท์เนี่ยไปกักโรคยังห้องกักโรคที่ยี่สิบอาคารสองซึ่งก็ได้ทำความสะอาดฆ่าเชื้อเอาไว้ก่อนแล้วเพื่อป้องกันเชื้อนะหลังจากที่มีการขนย้ายผู้ต้องขังที่ติดเชื้อออกไปพร้อมทั้งทำความสะอาดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อห้องกักโรคที่สิบเก้าทิ้งไว้เป็นเวลาหนึ่งวันโดยทุกกระบวนการเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการอย่างเข้มงวดนะครับภายใต้มาตรการเฝ้าระวังโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ด้วยครับ